คุณแม่พาลูกชายออกไปช้อปปิ้งทานอาหารนอกบ้านแต่กลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคู่รักเฉลยอายุช็อกอีกรอบข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของคู่แม่ลูกคู่หนึ่งกันค่ะซึ่งตามรายงานพบว่าคุณแม่ในภาพคือหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในมณฑลกวางตุ้งเธอเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะแต่ต้องยอมรับว่าทั้งรูปร่างหน้าตาของเธอและสไตล์การแต่งตัวที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทำให้เธอดูเด็กกว่าวัยมากจริงๆค่ะหากบอกว่าเป็นคนที่เกิดในยุค เก้าสิบ ก็น่าเชื่อนะคะในทางตรงกันข้ามกับลูกชายที่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นหนุ่มหล่อเต็มวัยอีกทั้งยังมีบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยด้วยเหตุการณ์วันดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นในตอนที่คุณแม่และลูกชายกำลังจะชำระค่าอาหารค่ะพนักงานเสิร์ฟก็เอ่ยถามเธอว่าชำระเงินโดยคุณผู้หญิงหรือคะผู้เป็นแม่ได้ยินดังนั้นก็รีบชี้แจงความเข้าใจผิดว่านี่คือลูกชายของฉันเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหลังจากทราบความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งคู่นะคะก็ทำเอาถึงกับปิดปากด้วยความตกใจค่ะและต้องมองซ้ำอีกครั้งนะคะเพราะไม่เชื่อสายตาตัวเองค่ะในภายหลังคุณแม่ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เธอไปช้อปปิ้งกับลูกชายเธอจะไม่ยอมให้ลูกชายเรียกแม่เพราะเมื่อเขาเรียกเช่นนั้นเธอจะกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมาและหลายๆคนก็จะจ้องมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเนื่องจากทั้งคู่ดูไม่เหมือนแม่ลูกกันเลยหากบอกว่าเป็นพี่น้องกันก็คงจะน่าเชื่อมากกว่าอีกนะคะทั้งนี้เมื่อภาพดังกล่าวกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็อิจฉาในความอ่อนเยาว์ของคุณแม่ในขณะที่บางคนถึงกับคำนวณว่าหากเธอเกิดในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ผู้หญิงคนนี้จะอายุมากที่สุดในปีนี้ก็คือ สี่สิบสาม ปีเท่านั้นหมายความว่าเธอแต่งงานและมีลูกเร็วทำให้ปัจจุบันลูกชายโตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคู่รักกันเช่นนี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ